สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่าน ผมสร้างมาง วันนี้ก็อยู่กับเครื่องยนต์นะครับ แปด เอ็น สามสามศูนย์ Yanmar นะครับ สี่พัน แรงม้าเนาะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชม ตาม อ่าเขาเรียกว่าคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาในคลิปก่อนหน้านี้ของผมเนาะ อ่า เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์มาบอกว่า Yanmar เนี่ยเป็นยี่ห้อนะครับของญี่ปุ่นเนาะบอแมนบอนะครับบอแมนบอแต่เครื่องยนต์เครื่องนี้ Yanmar จริงๆนะครับยี่ห้อ Yanmar แต่เป็น Yanmar ของจีนนะครับ ผลิตที่จีนเป็น Yanmar เวอร์ชั่นของจีนนะครับลิขสิทธิ์ของจีนโดยเฉพาะนะครับ รุ่นนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับใน Yanmar ญี่ปุ่นนะครับต้องเข้าใจนะทั้งเครื่องยนต์แล้วก็อะไหล่นะครับอะไหล่ทุกชิ้นนะครับต้องสั่งตรงจาก ประเทศจีนนะครับหรือ Made in China นั่นเองเนาะ ทำความเข้าใจง่ายๆกันละกันเนาะอย่าง ไอโฟนนะครับหรือ Apple เนี่ยโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตอะไรต่างๆเนี่ยก็ยัง Made in China เลยนะครับเครื่องยนต์จีนนะครับหลายๆยี่ห้อนะครับที่เป็นแบรนด์ดังนะของโลกใบนี้เนาะก็ถูกผลิตที่จีนเช่นกันนะครับอย่างแมน บี เอ็ม อ่าแมนเนาะ B นะครับ แอนด์ ดับเบิลยู นะครับบางรุ่นนะครับบางเวอร์ชั่นก็ถูก ผลิตนะครับแล้วก็สร้างนะครับโดยประเทศจีนนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์อ่าคัมมินนะครับในตระกูลที่เรียกว่า เค สิบเก้า นะครับก็ยังถูกผลิต จากจีนนะครับในเวอร์ชั่นจีนนั่นเองเนาะไม่เชื่อก็ไปค้นหาในเน็ตได้ <laughs> ก็เรียกว่าเครื่องยนต์นะครับไม่เฉพาะเจาะจงนะครับว่าจะเป็น original นะ original จากผู้ผลิตนะครับตามสายการผลิตนั่นเองนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่างนะครับทำได้ทุกอย่างเนาะอันนี้ก็มาตอบนะมาตอบคอมเมนต์แล้วกันเพราะว่าการตอบคอมเมนต์เนี่ยมันได้เฉพาะอ่าเป็นในเรื่องของข้อความเนาะมันให้ดูรูปให้ดูอะไรไม่ได้เนาะไม่ได้ ทีนี้อีกคอมเมนต์หนึ่งนะ เอฟ ซี ถามมาในเรือนะครับมีระบบดับเพลิงหรือเปล่านะมีเนาะมีโดยเฉพาะในห้องเครื่องนะครับแล้วก็เรือบรรทุกสินค้าเนี่ยเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะครับที่จะเกิดอัคคีภัยนะครับมากกว่าเนาะมากกว่าโรงงานมากกว่าบ้านได้อีกนะเพราะว่าเป็นศูนย์รวมเชื้อเพลิง <laughs> ทั้งน้ำมันทั้งแก๊สนะครับทั้ง สารตั้งต้นนะครับที่เอามาผลิตในระบบอุตสาหกรรมนะครับบางอย่างก็ติดไฟนะครับบางอย่างก็ก่อให้เกิดการระเบิดเนาะประมาณนั้นก็มีนะครับก็มีหลายๆแบบอันนี้ก็จะเป็นแก๊สนะครับผม ซี โอ ทู นะครับนี่เห็นไหมแบบล้อรถเข็นนะครับขนาดใหญ่เลยถังก็เบิ่มนะครับเบิ่มเลยเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเปิดไฟก่อน อ่าปกติเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเวลามีการซ่อมบำรุงนะครับเรือเข้าอู่เนาะเขาก็เก็บแอบๆไว้นะครับแอบๆไว้ ไม่ให้มันขวางทางเดินเนาะไม่ให้มันขวางทางเดินก็จะเป็นถังถังขนาดใหญ่นะครับถังขนาดใหญ่ ถังขนาดกลางเห็นไหมเนี่ยถังดับเพลิงนะครับชนิด A ชนิด B ประมาณนี้นะอันนี้สองถังอันนี้นอกจากอุปกรณ์ดับเพลิงแล้วนะครับเขายังมีอุปกรณ์ อี อี บี ดี นะครับนั่นก็คืออุปกรณ์นะครับ ใช้สวมใส่ในกรณีที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้นะครับในใช้ในการหลบหนีเนาะเอาชีวิตรอดนะครับจากบริเวณที่มีไฟไหม้นั่นเองเนี่ยเขาเรียกว่า อี อี บี ดี นะครับประกอบด้วยถังออกซิเจนนะครับถังออกซิเจนเนาะแล้วก็หน้ากากกันแก๊สนะครับผมภายในเขาจะบรรจุหน้ากากกันแก๊สแล้วก็ถังออกซิเจนสามารถใช้ได้นะครับเป็นระยะเวลานะประมาณสิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีเนาะสิบนะครับถึงสิบห้านาทีนะประมาณนี้แหละหน้ากากเขาก็จะเป็นหน้ากากแบบเต็มใบนะครับสวมครอบเต็มใบหน้านะครับมีแว่นนะครับมีอ่าเขาเรียกว่าครอบจมูกเนาะในตัวนะครับในตัวประมาณนั้นนอกจากนี้ยังมีนะครับอุปกรณ์ดับเพลิงพื้นที่นะครับรวมนะ <laughs> รวมแล้วนะแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ดับเพลิงที่เรียกว่าสายฉีดน้ำเนาะก็จะก็มีเช่นกันนะครับนอกจากจะมีระบบเคมีแล้วก็ยังแบบฉีดพ่นเนาะก็ฉีดพ่นอัตโนมัติหรือฉีดพ่นแบบคนนะแบบถังประมาณนั้นฮะเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็ถังอีกแล้วเนาะเห็นไหม Make in China นะครับอะไรเพียบเลย <laughs> บอกได้เลยว่าโคตรกินอะไรนะครับโคตรกินอะไรเนาะอันนี้ก็วาล์วเนาะนู่นถังแดงๆนะเห็นไหมถังดับเพลิงนะครับ <laughs> อันนู้นก็ถังดับเพลิงเห็นไหม ทีนี้ ระบบฉีดน้ำนะครับเขาก็จะมีแบบฉีดด้วยคนนะครับกับแบบฉีดออโต้นะครับเจ้าตัวนี้ ผ่านการตรวจเช็คตรวจซ่อมแล้วนะครับเจ้าตัวนี้เป็นระบบ อ่าเขาเรียกว่าสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์เนาะเจ้าตัวนี้แหละเนี่ย ฉีดนะครับ อัตโนมัตินะใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมนะครับนี่ ปาบปาบแต่ละท่อเขาจะไปนะครับควบคุมโดยระบบ solenoid valve นะครับวาล์วไฟฟ้าเนาะตอนนี้ถอดมาไปซ่อมอยู่เห็นไหมท่อแดงๆนะครับก็จะไป ก็จะเป็นโดยโดยหลักๆแล้วก็ส่วนมากก็จะใช้น้ำจืดนะครับอันนี้ใช้ในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้แล้วก็ระบบปั่นไฟยังทำงานได้อยู่ประมาณนี้ อ่าระบบปั่นไฟเขายังทำงานได้อยู่เขาก็ใช้เจ้าตัวนี้แล้วก็ระบบดับเพลิงแบบสายยางนะสายยางก็เจ้าตัวนี้เขาจะมีหัวต่อเขาจะมีกล่องอยู่ไหนเนาะกล่อง อ่ากล่องนะครับนู่นกล่องนะกล่องสายยางดับเพลิงเห็นไหมเขาเขียน fire hose box ก็จะมีสายยางกับหัวต่อนะครับสำหรับการดับเพลิงเนาะในใช้ได้ทั้งสองกรณีนะครับในกรณีที่อ่าไฟฟ้าในเรือยังใช้ได้นะครับอยู่เนาะแล้วก็ไฟฟ้าในหลักในเรือใช้ไม่ได้ก็สามารถใช้ได้เพราะว่าเขามี Emergency Fire Pump นะครับส่วนมาก Emergency Fire Pump เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์นะครับในการขับเคลื่อนนะประมาณนี้ สปริงเกอร์เขาจะไปไหน <laughs> แม่แมบนี่ไงเนี่ยบนหัวเครื่องจักรใหญ่เห็นไหมดำๆขี้มีขี้มีนี่แหละไอ้ตัวนี้แหละนะเหล็กยาวๆเนี่ยนี่เป็นหัวสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์เจ้าตัวนี้มันเขาไม่ได้ใช้สปริงเกอร์หลอดนะในเหมือนอ่าในอาคารเนาะในอาคารเนี่ยเขาจะสร้างแรงดันตลอดเวลานะครับเวลาอ่าวาล์วเขาเรียกวาล์วเนาะวาล์วหรือหัวสปริงเกอร์เนี่ยเขาได้รับความร้อนนะครับหลอดแก้วก็จะแตกแตกแล้วก็จะพ่นน้ำออกมาประมาณนั้นแต่ในเรือนะครับลำนี้เขาใช้แบบหัวพ่นตรงๆเลยนะครับจะทำงานต่อเมื่อนะครับระบบสั่งการนะเขาสตาร์ทปั๊มเนาะสตาร์ทปั๊มแล้วก็วาล์ว control เปิดนะครับเขาจะฉีดไปในส่วนต่างๆที่มีเพลิงไหม้นะครับประมาณนั้นแหละสามารถทำงาน auto แล้วก็ทำงานด้วยมือนะครับด้วยมือคนประมาณนั้น อันนี้ผมอยู่ในชั้นของเครื่องปั่นไฟนะครับเครื่องปั่นไฟอยู่โน่นเครื่องปั่นไฟวอลโว่นะครับเป็นเครื่องยนต์ original นะครับ original เลยจากผู้ผลิตนะครับอะไหล่โคตรแพง <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวดูชั้นนี้ก่อนเนาะนี่ก็ประกอบเขาเรียกว่า rocker arm นะครับหรือกระเดื่องกดวาล์วเนาะไปเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับ อาเกจวัดอุณหภูมินะอุณหภูมิไอเสียเนาะนี่ turbocharger เนาะก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยนายช่างบุญจันทร์ <laughs> เดี๋ยวทัวร์อุปกรณ์ดับเพลิงแล้วกันนี่ไอ้ถังหนึ่งเห็นไหม เรืออยู่ในถ้ำอยู่ในช่วงของการเข้าอู่นะครับซ่อมบำรุงมันก็ แบบนี้แหละนะครับแบบนี้แหละ <laughs> อิเล็กเคขะนะครับดำปูปีไปหมดเลยนะครับดำปูปีไปหมดเลย โน่นอีกถังหนึ่งเห็นไหมนะนะ การวางอุปกรณ์นะครับดับเพลิงชนิดต่างๆในรูปแบบต่างๆเขาจะมีแบบมีแปลนนะแบบแปลนเขาจะอยู่นู่นนะครับอยู่แถวแถว อ่าส่วนที่พักอาศัยนู่นแหละเนาะข้างบนนะครับเขาจะมีแบบมีแปลนว่ามีตำแหน่งไหนบ้างนะ อันนี้ก็นี่ถังดับเพลิงนะครับแบบ อ่าแบบที่ใช้ตามบ้านนะเขาก็มีนะครับแบบนี้อ่านี่อีกถังหนึ่งเนี่ย เขาเรียก fire hose box เนาะ กล่องสำหรับใส่สายยางนะวันนี้ก็วาล์วต่อวาล์วต่อทีนี้ผมจะพามาดูอีกตัวหนึ่ง อ่านับดับเพลิงแบบน้ำนะครับดับเพลิงด้วยอ่าเคมีนะครับกรอกกระป๋องเคมีเนาะอันนี้เป็นแบบโฟมนะครับถัง อ่าถังใบนี้จะจุบรรจุด้วยนะครับด้วย เคมีนะครับที่ใช้สร้างโฟมนะครับอ่าเขาเมื่อผสมกับน้ำเนี่ยเขาจะเกิดโฟมนะครับหรือฟองคล้ายๆน้ำยาล้างจานเรานี่แหละอันนี้หัวฉีดของเขานะครับหัวฉีดของเขาเขาจะใช้ระบบคล้ายๆกับปั๊มเอ่อคล้ายๆกับหัวฉีดนะครับหัวฉีด ที่ฉีดอ่าพ่นสีนะครับหรือกาพ่นน้ำมันสำหรับล้างเครื่องคล้ายๆกันนะครับใช้ระบบแวกกัมดูดนะครับ เมื่อเราต่อสายดับเพลิงเข้านะครับต่อสายดับเพลิงเข้านี่นะครับเดินนะเดินระบบนะครับ น้ำก็จะวิ่งผ่านนะวิ่งผ่านแล้วก็ตรงนี้เขาจะเกิดสุญญากาศเนาะดูดน้ำยาเข้ามานะผสมผสมกับน้ำในคอหลอดในคอหลอดนี่แหละเนาะเขาก็จะพ่นออกมาเป็นโฟมนะเป็นโฟมเนาะ โฟมเนี่ยเขาดับไฟได้ดีนะครับในกรณีที่เป็นพวกน้ำมันพวกสารเคมีอะไรต่างๆดับไฟได้ดีมากยกเว้นไฟฟ้าใช้ไม่ได้นะครับถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าเกิดช็อตเกิดระเบิดไฟไหม้นะครับอยู่ๆเรา เอาน้ำเอาโฟมไปฉีดนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะเกิดอันตรายได้ประมาณนั้นแหละเนาะเขาก็จะมีหลายๆแบบเนี่ยก็ลากตัวนี้อ๋อลากตัวนู้นนะครับ ลากตัวนู้นต่อท่อต่อสายนะครับ ลากดุดดุดดุดมาเสียบตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยเนาะอันนี้สำหรับโฟม อ่าที่ใช้ในห้องเครื่อง และทีนี้เขาก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียกว่า ซี โอ ทู นะครับ ซี โอ ทู แบบถังขนาดใหญ่เลย เจ้าตัวนี้เห็นบ่เอ่ย แฟบเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ถังขนาดใหญ่จะถูกติดตั้งอยู่ในห้องนะ แต่ผมไม่แน่ใจเรือลำนี้อยู่ที่ไหน เป็นหลอดนะ คล้ายๆกับถังออกซิเจนนั่นแหละที่ใช้นะครับในการตัดเหล็กเนาะหลายๆถังก็จะประกอบรวมกันเป็น ซี โอ ทู เจ้าตัวนี้จะจะปล่อยนะครับในบริเวณที่มีการปิดผนึกเนาะ ในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับ เอาไม่อยู่แล้วล่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นสายยงสายยางนะครับอุปกรณ์ดับเพลิงพวกนี้มันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ เขาจะทำการอพยพนะครับอพยพ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับออกจากบริเวณนะครับ แล้วทำการปิดนะครับเขาเรียกว่าปิดผนึกเนาะอ่า ซี โอ ทู แบบนี้เขาจะใช้กับบริเวณที่มีการปิดผนึกได้นะครับ อย่างเช่นอย่างเช่นว่าในห้องเครื่องนะในห้องเครื่องเนี่ยคือจะปิดประตูหน้าต่างทุกอย่างนะครับ เอาคนเจ็บคนออกให้หมดนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ออกให้หมดแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็จะแล้วก็จะทำการนะเปิด ซี โอ ทู ลงมานะครับ ซี โอ ทู เขามีหน้าที่กำจัดนะครับกำจัดออกซิเจนนะครับ ในบริเวณนั้นเนาะเมื่อไฟนะครับไม่มีออกซิเจน ไฟมันก็จะดับประมาณนั้นแหละ <laughs> ใช้ทั้งน้ำใช้ทั้งเคมีนะครับใช้ทั้งโฟมเนาะรูปแบบต่างๆ ส่วนระวังระวังสินค้า ก็ใช้น้ำเช่นกันใช้น้ำใช้โฟมนะครับใช้โฟมเนาะในถังต่างๆที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเพลิงไหม้ก็มี ซี โอ ทู เช่นกันเนาะในระบบดับเพลิงเนาะ อี อี บี ดี อ๋อนี่อีกอันหนึ่งเห็นไหมเขาจะมีติดตั้งไว้ทุกชั้นเลยนะทุกชั้นเลย <laughs> เดี๋ยวขอโม้ต่อสักนิดนึงว่าเครื่องมือเกะกะอิเล็กเคขะเนาะ วันโวนะครับวันโวเพนต้าดีเท่าไหร่เนาะไม่รู้กันนะ <laughs> ไทยดีนะวอลโวเพนต้าเนาะอันนี้ก็ประกอบเนาะเอากะว่าจะเอาเครื่องนี้ให้มันให้มันได้ก่อนเนาะเพราะว่าเครื่องนู้นเครื่องหนึ่งนะอันนี้เครื่องสามเนาะเครื่องหนึ่งติดช่างเจนนะครับช่างเจนเขามาทำนะมากำลังมาล้างทำความสะอาดเจนแล้วก็กำลังประกอบประกอบ ผมก็เลยมาประกอบเครื่องนี้ <laughs> เครื่องนี้ก่อนนะ การซ่อมเครื่องนะผมไปเจอคอมเมนต์มาเนาะในกลุ่มอื่นในโลกโซเชียลมันจะมีคนประเภทหนึ่งนะผมก็ผมก็เพิ่ง <laughs> เขาบอกว่าโอ้ยช่างกระจอกนะครับช่างกระจอกนี่เขาบอกเลยนะช่างอะไรไม่รู้กระจอกชิบหายซ่อมเครื่องนะดูแต่คู่มือ <laughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละนะในบรรดาช่างกระจอกเนี่ยดูคู่มือเห็นไหมคู่มือผม การประกอบทุกครั้งนะครับต้องมีคู่มืออ้างอิงตลอดนะครับเพราะว่าผม ทำงานในรูปแบบบริษัทนะครับทุกอย่างต้องได้ค่ามาตรฐานผู้ผลิตนะครับแล้วก็ออกหนังสือรับรองให้กับลูกค้านะครับประมาณนั้นแหละ <laughs> เพราะว่าหนังสือรับรองจากช่างเนี่ยเขาก็จะไปยื่นกับประกันนะครับไปยื่นกับ survey นะครับที่จะมีหน้าที่ตรวจเรือรับรองคุณภาพของเรือใช่ไหมล่ะเออเราเนี่ยทำเครื่องยนต์นะครับมีคุณภาพมาตรฐานนะตามสเปคผู้ผลิตนู่นนี่นั่นนะครับก็เรือนะครับก็สามารถที่จะตีทะเบียนต่อสันอ่าต่อทะเบียนนะครับทำพรบต่อทะเบียนอะไรประมาณนั้นแหละเนาะวิ่งสินค้าได้นะครับมีอ่าเขาเรียกว่าสถาบันรับรองนะครับคุณภาพความปลอดภัยคุณภาพของเครื่องจักรคุณภาพของโอ้เยอะแยะมากมาย <laughs> นะครับผมนะประมาณนั้นแหละเนาะส่วนหนึ่งของงานช่างก็ต้องมีใบรับรองนี่ก็มาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะอย่างบริษัทผมเนี่ยไม่ได้ทำงานหน้าเดียวคือไม่ได้ทำงานเฉพาะเครื่องยนต์เครื่องเดียวนะครับหลากรุ่นนะครับหลายยี่ห้อไม่ทำมันหมดทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งจิ๋วทำแม้กระทั่งเครื่องตัดหญ้านะครับ <laughs> คู่มือนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำคัญเลยขนาดประกอบเนี่ยก็ต้องอ่านคู่มือนะเห็นไหมอันนี้การอัดฝาเนาะอัดฝาอัดฝาสูบเห็นไหมอัดยังไงนะครับเขามี step ให้ step หนึ่ง step สอง step สามนะครับอัดองศาอัดปอนด์นะครับอันนี้อัดแม้กระทั่งนะครับแม้กระทั่งนี่เลยเพลาลูกเบี้ยวเห็นไหมก็ต้องอัดนะครับอัดตามค่ามาตรฐานนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะอัดปอนด์ก่อนแล้วก็อัดองศานะครับองศาแล้วก็ mark เอาตามเหลี่ยมน็อตนี่เปิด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 คู่มือ <laughs> นี่เปิดคู่มืออันนี้อันนี้คู่มือหน้าแรกนะไม่เป็นไรเนาะดูผ่านผ่านดูผ่านผ่านนี่บอกแล้วผมก็เป็นเป็นหนึ่งในช่างกระจอกนะครับทำอะไรก็เปิดแต่คู่มือใช่ไหมมีรูปนะครับเนี่ยอันนี้น็อตอ่าเขาเรียกหัวหมูหัวหมูท้ายเครื่องนะครับอัดปอนด์เห็นไหมหนึ่งร้อยสี่สิบนิวตันนะครับบวกลบเนาะยี่สิบนิวตันนะครับแล้วก็อัดองศาประมาณนี้ <laughs> ก็มีหลายรุ่นนะครับแต่ใช้คู่มือเดียวกันเราก็ต้องอ่านดูดีๆนะครับอ่านดูดีๆเห็นไหมการอัดอัดปอนด์เห็นไหมเขาจะบอกตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองเห็นไหมตรงข้ามการขันนะครับการขันน็อตต้องขันตรงฝั่งตรงข้ามเสมอนะตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่เห็นไหมตัวที่ห้านะครับตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดเห็นไหมเวลาหลักการขันน็อตนะครับต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับฝั่งตรงข้ามค่อยๆอัดเนาะค่อยๆอัดอ่าเครื่องนี้เครื่องนี้ใช้ตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ใช้ฝั่งนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับหน้านี้ <laughs> หน้านี้อ๋อไม่ใช่มันคนละส่วนกันโอเคขอโทษอันนี้หัวหมูอันนี้ไฟวินเออนี่ไฟวินนะขนาดดูข้อมือคู่มือยังเบลอเลยทีนี้เหลี่ยมน็อตเขาดูยังไงเขาดูอย่างนี้ครับเหลี่ยมน็อตป้าบนี่เห็นไหมอ่าครึ่งวงกลมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหนึ่งเหลี่ยมน็อตเท่ากับหกสิบองศาเนาะอันนี้เข้าใจไหมอันนี้เข้าใจกันเนาะเขาจะบอกว่าอ่านี่เห็นไหม step อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> หน้าไหนเนาะ <laughs> เออก็จะมีอัดองศาอัดปอนด์นะครับอัดปอนด์เนี่ย เห็นไหม เก้าสิบอันนี้เขาจะบอกว่าน็อตตัวนี้ก็จะบอกว่า อ่าสี่สิบแปดนิวตันเมตรนะครับเนาะสี่สิบแปดนิวตันเมตรแล้วก็ บวกด้วยนะครับ เก้าสิบองศาเนาะเก้าสิบองศาเก้าสิบองศาก็คือเหลี่ยมครึ่งนะเหลี่ยมครึ่งก็เหลี่ยมน็อตครึ่งประมาณนี้เห็นไหมอันนี้ก็ต้องอัดนะอัดเฟืองน็อตเฟืองต่างๆก็ต้องอัดตามค่ามาตรฐานเนาะเพราะเวลาเราอัด อัดเขาเรียกว่าอัดองศาเนาะเขาก็จะมีก็ต้อง mark แหละ mark หัวน็อตไว้เนาะองกี่ได้กี่องศาหนึ่งเหลี่ยมน็อตสองเหลี่ยมน็อตนะครับหนึ่งเหลี่ยมน็อตครึ่ง โอ้ขออภัย กล้องสั่นเลยหนึ่งเหลี่ยมน็อตครึ่งเห็นไหม มากากบาทไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะบอกว่าขันเสร็จแล้วนะครับกากบาทเนี่ยอันนี้เหลี่ยมน็อตครึ่งใช่ไหมเก้าสิบนะครับเก้าสิบองศาเหลี่ยมอ่าเออเก้าสิบองศาเหลี่ยมน็อตครึ่งก็จะเก้าสิบมุมฉากพอดีนะครับมุมฉากนี่อันนี้ปิดไว้ปิดไว้ เป็นไงช่างนะครับซ่อมก็ต้องมีคู่มือซ่อมนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อยังมีคู่มือฉบับเต็มอยู่นะฉบับเต็มก็อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับของเรือแล้วก็อยู่ในอ่าเขาเรียกว่าหนังสือคู่มือนะวันนี้ก็เป็นคู่มืออีกแบบ ก็ ใช้ตามเขาเรียกว่า ตามความเหมาะสมนะ <laughs> ใช้เรื่อยๆนี่เป็นไง อันนี้ช่างนะครับ อ่ะจบไปแล้วล่ะคู่มือนะครับนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากคู่มือเนี่ยในบริษัทผมจะไม่มีนะ อ่าในเรือนะครับเขาจะมีคู่มืออยู่แล้วนะครับคู่มือการซ่อมคู่มือการ อ่าสั่งอะไรนะครับเขาเรียกว่า spare part ต่างๆนะเขาก็มีนะครับ อันนี้กรองน้ำมันเครื่องเนาะ ฝาแข้งยังไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่ายังไม่เรียบร้อย เหลือเช็คโอ้คือ หน้าเดินจังเลย <laughs> เดินไม่ดีนี่มีร่วงหัวทิ่มเลยนะ ปึ๊บปึ๊บอ่าถังดับเพลิงถังดับเพลิง นี่กล่องสายดับเพลิงนะ เปิดไหมเปิดไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แวบเห็นบ่อนะครับเห็นบ่อ สายดับเพลิงนะครับสายดับเพลิง ตามด้วย อี อี บี ดี นะครับ อี อี บี ดี ตัวนี้ ออกซิเจนยังอยู่ใช้งานได้นะครับอุปกรณ์ดับเพลิงพวกนี้นะครับเขาจะมีการตรวจสอบนะครับทุกเดือนนะครับทุกๆเดือนเลยนะ โดยคนประจำเรือนะครับเห็นไหม เขาจะมีแล้วก็มี service นะครับ service ประจำปีนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีครั้งนะครับก็จะมีบริษัทนะครับ ผู้ที่มีความสามารถเกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิงเนี่ยเขาจะมาตรวจสอบนะครับตรวจสอบถังเอาถังไปเช็คนะครับไปที่เวิร์กช็อปเนาะ เปลี่ยนสายยางดับเพลิงเปลี่ยนหัวดับเพลิงอะไรประมาณนั้นตามสภาวะการใช้งานนะครับสภาวะการก็เรียกว่าถึงแม้ไม่ได้ใช้นะครับวางไว้เฉยๆมันก็เสื่อมสภาพไปตามกาลนะเวลาเนาะอันนี้ sump tank ถังน้ำมันเครื่องนะครับถังน้ำมันเครื่องก็ตอนนี้ อ่าเขาโบกเขาดูดน้ำมันเครื่องออกไปเก็บนะครับเก็บไว้ที่อื่นเนาะแล้วก็ เป่านะครับเป่า เขาเรียกว่าไล่เนาะ <laughs> ไล่แก๊สนะครับเรียกว่าฟรีแก๊สอยู่นะครับแล้วจะมีคนนะครับมีเจ้าหน้าที่ลงไปนะครับไปทำความสะอาดเช็ด ถังน้ำมันเครื่องนะครับเช็ดอ่างน้ำมันเช็ดถังเนาะเช็ดถังน้ำมันนะครับนู่นอยู่นู่นแหละ ตอนนี้กำลังฟรีแก๊สอยู่ อันนี้เพลาลูกเบี้ยวปกติจะไม่ค่อยถอดกันนะเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าฝาเพลาลูกเบี้ยวเนาะอันนี้ก็ถอด survey นะครับให้เจ้าหน้าที่ อ่าตรวจเรือเนาะมาตรวจนะครับมาตรวจประมาณนี้แหละนะเพลาลูกเบี้ยว เบอเริ่มเลยนะครับเพลาลูกเบี้ยวนะจะอันนี้เพลาลูกเบี้ยวด้านข้างนะจะประกอบด้วยสามส่วนนะครับสามส่วน อ่าวาล์วนะครับสำหรับ สำหรับลูกกระทุ้งเนาะสำหรับลูกกระทุ้งเนาะเนี่ย ลูกกระทุ้งนะครับไอดีไอเสียนะครับอันนี้ลูกกระทุ้งเนาะอันนี้ลูกกระทุ้งนะครับก้านกระทุ้งเนาะวาล์วไอดีไอเสียส่วนอันที่สามเจ้าตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงนะครับเจ้าตัวนี้ป้าบป้าบนะแบบ plunger barrel pump เนาะเนี่ย plunger barrel pump มันเป็นแบบไหน ก็เป็นเหมือนกับเครื่องยนต์คูโบต้านั่นแหละเนาะแต่คูโบต้าอ่าไถนานั่นแหละเนาะเครื่องยนต์สูบเดียวเป็นเหมือนกันแต่อันนี้แปดสูบแปดตัวนะครับเขาเป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงแบบอิสระนะครับสูบใครสูบมันนะสูบใครสูบมัน เวลาใช้งานเราก็มาเซตนะครับตั้งค่า rack นะครับตั้งค่าการจ่ายน้ำมันแบบนี้แหละเนาะว่าแต่ละสูบจ่ายเท่ากันไหมอะไรยังไงแรงดันเสมอกันหรือเปล่าเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะมีการเช็คแหละนะเช็คการเช็ค การเช็คองศานะครับการการเช็คองศาการฉีดน้ำมันก็จะมาเช็คที่นี่นะครับ เช็คสูบใครสูบมันไปเลยเนาะอ่ะ หลายเรื่องแล้วนะเนี่ยวันนี้ <laughs> พาชมพาชมหัวฉีดหัวฉีดเออหลายๆท่านเห็นแล้วล่ะหัวฉีดนะครับหัวฉีด ตอนนี้งานก็เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับหมายกำหนดการก็กระชั้นชิดมาเรื่อยๆเช่นกันนะครับเครื่องหนึ่งผมยังเขะขะอยู่เลยนะครับเขะขะรอฝาสูบนะครับรอรอลงฝาลูกฝาสูบกะว่าจะลงวันนี้แหละเนาะแต่ติดพี่ๆช่างเจน เขากำลังประกอบเจนอยู่นะครับ มันก็พื้นที่ทำงานมันแคบนะครับมันแคบเนาะ จะทำอะไรก็ สลับกันทำประมาณนั้นแหละนะครับผัดกันเข้าผัดกันออกเนาะ ถ้ามาทำด้วยกันหมดเนี่ยมันก็ขี่คอกันทำงานนะครับมันก็อันตรายนะครับเดี๋ยวเหยียบไม้เหยียบมือกันเนาะเครียดกันอีก <laughs> เครียดกันอีกอารมณ์เดียวกันกับอ่าเขาเรียกว่า หน้าเวทีหมอลำประมาณนั้นแหละเนาะอ่าเกี่ยวกับเนื่องกับการดับเพลิงนะครับก็จะมีนี่เลย ประตูหนีไฟนะครับเขาเรียกประตูหนีไฟเนาะอันนี้ก็เป็น อุปกรณ์นะสำหรับส่งสัญญาณแจ้งเตือนนะครับว่าเกิดเหตุไฟไหม้เนาะเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็ประตูหนีไฟนะครับ บ้าวเขาหายไปไงประตูหนีไฟโน่นลงไปถึงชั้นล่าง ชั้นล่างเมื่อกี้นั่นแหละที่เดินขึ้นมาเนาะมีเชือกนะครับมีเชือกมีเปลนะครับสำหรับการลำเลียงผู้ประสบเหตุ ด้วยเนาะบันไดยาวถึงนู่นนะครับนู่นเลยนะครับ <laughs> อ่านี่เขาเรียกว่าบันไดหนีไฟนะครับพูดง่ายๆถ้าเกิดไฟไหม้ในนี้ควันจะไม่เข้านะครับประตูนะครับก็จะเป็นประตูกันไฟนะครับไฟไม่ไหม้เนาะขอบประตูนี่ก็จะเป็นขอบกันไฟนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าวัสดุสังเคราะห์นะครับไม่ติดไฟนะครับผนังก็จะหุ้มฉนวนนะครับวัสดุสังเคราะห์ไม่ติดไฟทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย นะเนี่ยประตูกันไฟ <laughs> สำหรับในกรณีฉุกเฉินนะครับก็เรียกไฟไหม้แล้วไม่มีทางออกเนาะ ก็จะมาออกทางนี้กันนะครับออกทางนี้กัน อ่ะมายืนอยู่ข้างๆเครื่องไฟนี่แหละ จบคลิปนะครับจบคลิป สำนีละเด้อนะครับสวัสดีจ้า